ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวาสวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยตอนนี้ผมมาจู่โจมที่สายตรวจช้างจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
เคยเห็นไหมครับตำรวจช้างที่วังช้างอยุธยาแลเพนียดครับ
ได้รับนโยบายจากผู้บัญชาการมาว่าให้ตำรวจเนี่ยมีเครือข่ายในเรื่องของความปลอดภัยจากสถานการณ์อุบัติเหตุต่างๆในห้างสรรพสินค้าและแหล่งท่องเที่ยวนะครับแล้วก็มาปรึกษาผมบอกงี้ในเมื่อสายตรวจเนี่ยขี่ใส่หมวกสีทองมาเนี่ยยังไงโจรเขาก็รู้ก็มาสร้างเครือข่ายสิทั้งจักรยานทั้งควานช้างตุ๊กตุ๊กมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
นายอิทธิพันธ์ขาวละไมผู้จัดการวังช้างอยุธยาและเพนียดบอกว่าสภ.พระนครศรีอยุธยาร่วมกับภาคีเครือข่ายในจังหวัดจัดสายตรวจช้าง Elephant Patrol ดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวครับ
คือหนึ่งควานเขาจะเห็นวิสัยทัศน์ได้ไกลกว่าในท่ามกลางนักท่องเที่ยวเยอะแยะเนี่ยเรียกวิสัยทัศน์อ่ะมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันเตี้ยๆจะเห็นได้ไกลกว่าแล้วสมมติตำรวจเขาไลน์มาเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์นี้ผ่านมาควานผมเห็นก่อนเลย
มองเห็น อ๋อ
แค่ตึ๊ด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 
สายตรวจช้างเดินรอบเมืองพระนครศรีอยุธยานักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติสนอกสนใจดูแลความปลอดภัยกระตุ้นการท่องเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ยี่สิบเอ็ด ภูเก็ตเตรียมพร้อมรับบัญชานางสาวบุปผาเรืองสุดอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเร่งพัฒนาทักษะแรงงานกลุ่มธุรกิจการท่องเที่ยวและบริการตำแหน่งพนักงานบริการอาหารและเครื่องดื่มพนักงานต้อนรับแม่บ้านโรงแรมพนักงานขับรถบริการมัคคุเทศก์และในส่วนของกลุ่มธุรกิจท่าเรือซุปเปอร์ยอชต์ตำแหน่งช่างเชื่อมกัปตันเรือผู้ช่วยเด็กเรือโฮสเตสพนักงานต้อนรับบนเรือผู้ช่วยกุ๊กโดยจะเปิดฝึกอบรมในหลักสูตรเทคนิคการติดตั้งฉนวนความเย็นบนเรือสำราญสาขาช่างเชื่อมอาร์คโลหะและคนครัวบนเรือเป็นหลักสูตรเร่งด่วนครับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ยี่สิบเอ็ด ภูเก็ตสนใจโทร ศูนย์ เจ็ด หก หก แปด ห้า สอง เจ็ด ศูนย์ หรือเว็บไซต์กรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ ที่กระทรวงแรงงานนายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานต้อนรับคณะอนุกรรมาธิการแรงงานวุฒิสภานำโดยพลตำรวจเอกอดุลแสงสินแก้วประธานคณะกรรมาธิการร่วมหารือขับเคลื่อนนโยบายยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงาน หนึ่ง การปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ สอง การขาดแคลนแรงงานในภาคการท่องเที่ยว สาม การจัดทำประมวลกฎหมายแรงงาน สี่ การบริหารจัดการแรงงานในเขต อี อี ซี ห้า ส่งเสริมการจ้างงานผู้สูงอายุและการจัดหาแรงงานต่างด้าวสี่สัญชาติ หก การคุ้มครองและป้องกันการทำงานที่อาจเป็นอันตรายต่อเด็กและการทำงานที่ต้องยกวัสดุหนักด้วยแรงกาย เจ็ด ประกันสังคมแรงงานข้ามชาติและการเลือกผู้แทนฝ่ายนายจ้างและผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตนและ แปด การช่วยเหลือแรงงานไทยในประเทศอิสราเอลครับ
ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำทีเดียว สี่ร้อย บาททั้งประเทศคงเป็นไปไม่ได้ เพราะวันนี้ค่าแรงขั้นต่ำของเราคือต่ำสุด สามร้อยยี่สิบแปด บาท สูงสุด สามร้อยห้าสิบสี่ บาท มันจะมีความแตกต่างในแต่ละจังหวัด เพราะฉะนั้นเราก็คงจะต้องขึ้นค่าแรงขั้นต่ำในแต่ละจังหวัดที่ไม่เท่าเทียมกัน
จากนั้นคณะอนุกรรมาธิการแรงงานวุฒิสภาได้เยี่ยมชมการให้บริการของศูนย์ช่วยเหลือแรงงานและติดตามสถานการณ์ความไม่สงบในอิสราเอลครับ
แล้วก็มีตัวเลขของแรงงานที่อยู่ที่นู่นทั้งหมดประมาณ สามหมื่น คน มีการลงทะเบียนกลับ แปดพัน แล้วนี่ท่านสามารถนำกลับแล้ว ห้าพัน และ สามพัน ท่านสามารถดำเนินการได้เร็วๆนี้นะครับ ท่านยังมีส่งต่อว่าพอมาถึงประเทศไทยเนี่ยยังมีการเยียวยา มีการจัดหางานให้ทำ
ส่วนด้านแรงงานไทยที่ไม่ยอมกลับประเทศนะครับ ส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ที่ยังไม่ได้รับผลกระทบและอยู่ในฤดูเก็บเกี่ยวผลผลิต นายจ้างจึงเพิ่มค่าจ้างให้แรงงานไทยอยู่ทำงานต่อครับ
ก็ขอความกรุณาจากรัฐบาลว่ามีอะไรที่เป็น incentive จูงใจให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนแรงงานกลับมาได้ไหม
ช่วงถามแรงตอบแรง แรงงานไทยในอิสราเอลไม่มีผีน้อย แรงงานเถื่อนจริงไหมครับฟังนายไพโรจน์โชติกเสถียร ปลัดกระทรวงแรงงานตอบครับ
ก็คือไปถูกต้องแต่ว่าพอครบสัญญาจ้างไม่กลับประเทศ เราก็ถือว่าเป็นแรงงานเถื่อนที่ทำงานไม่ถูกต้องในอิสราเอลแต่ไม่ใช่ไปโดยผิดกฎหมายจากประเทศไทยเพราะส่วนใหญ่ทุกคนต้องขอวีซ่าเข้าไปอย่างนั้นตอนเดินทางไปอิสราเอลทุกคนไปโดยถูกต้องแต่ว่าตอนครบสัญญาจ้างหรือบางคนแต่เปลี่ยนนายจ้างโดยไม่มีการดำเนินการถูกต้องตามกฎหมายเปลี่ยนโดยโดยพลการก็ถือว่าเป็นแรงงานเถื่อน
ทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับเจ้านายปูนปูน